ติดวะ
นินโบอีกแล้ว
โอ้ แต่ยศคือดึงดีเหรอวะ
ถ้านั้นไม่กินเราก็หมดสิทธิ์เลยแบบนั้นนะ
เหยื่อบอมไว้เยอะแล้วใช่ไหม
ตกมาก่อนกินแต่หน้าหนู หน้าหนูไม่กินนะ ทีนี้ย้ายไปกินนู่น
ตะเพียนดิ
หางแดงเลยนะ
หางแดง
โอ้โห เนี่ยมันเอาหาง
เกี่ยวหาง
เออ คือมันบอกให้หลุด
กินปากเกี่ยวหาง ปากกินเกี่ยวหาง มันสะบัดไง
เบ็ดมันคมแล้วมันดิ้นเข้าไปตับเลย ก่อปลายหางน้อยยังนี่นะ
อันนั้น มันกินแล้วมันสะบัดเด้
นั้น
เจ้าแรกกลับไปหมดแล้ว นั้นกลับ
พี่ชอบมันตอนเย็นๆ
ตะลง เออ
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
มันเท่าอะนะ สองเท่านะ คอนเทนเนอร์รุ่นเก่ามันเราไปหาซื้อปลาเขาก็ย่าน 6 กิโลอยากได้ปลา โฟมก่อน
ทางเข้าก็ 7-8 โลตัวนึง ทางห้างแดง ก่อนอยู่อะ ทำสะพานข้ามอยู่ เขื่อนใหญ่เนาะ เขื่อนอยู่ข้างบนเนาะ เขื่อนลูก เขื่อนเจ้าเนมที่อยู่นะ เขื่อนเจ้าเนมนี่ก็เขื่อนเจ้าชายนะ เขื่อนเขาแหลม แล้วก็ไปทะเลสาบ
เอาแล้ว